โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา เป็นโรงเรียนประจำตำบล สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านหัวกุญแจ เลขที่ หกร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีนายทวี ทิมาภรณ์ กำนันตำบลคลองกิ่ว เป็นผู้ริเริ่มในการก่อตั้ง โดยได้บริจาคที่ดินจำนวน สามสิบ ไร่ และนายสมบูรณ์ เลียวรักษ์โอฬาร ได้บริจาคเพิ่มอีก ห้า ไร่ รวมเป็น สามสิบห้า ไร่ ต่อมาทางโรงเรียนได้จัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซื้อที่ดินเพิ่มอีก รวมเป็นที่ดินทั้งหมดทั้งสิ้น สี่สิบหก ไร่ เริ่มทำการเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยใช้หอประชุมโรงเรียนชุมชนบ้านหัวกุญแจเป็นอาคารเรียนชั่วคราว มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน ครูจำนวน สี่ คน โดยมีนายแสวง พัฒน์พิศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ปัจจุบัน นายมนตรี รัตนพจน์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา ว่าที่ร้อยตรีศุภกิจ เซียสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงาน หนึ่ง นายเสกสรร พนมเวช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไปและกิจการนักเรียน สอง นายภูวิช สิงห์ศรีดา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและอำนวยการ สาม นางชลินทิพย์ มีทรัพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ สี่ นางศิริลักษณ์ พนมเวช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ ชื่อเต็ม โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา คลองกิ่ว หมายถึงชื่อตำบล ยิ่ง หมายถึง ชื่อบิดาผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน อักษรย่อ ยว ย่อมาจาก โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา สัญลักษณ์ อักษรย่อ ยว อยู่ในกรอบลายไทยตาอ้อย ลายไทยตาอ้อย หมายถึง อาชีพของประชาชนในท้องถิ่นที่ประกอบอาชีพทำไร่อ้อย วิสัยทัศน์ ส่งเสริมคุณธรรม นำความรู้ด้วย Active Learning สู่มาตรฐานสากล เน้นความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา รองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกสู่อาชีพอย่างยั่งยืน ปรัชญา สุสสูสัง ลภันเต ปัญญัง หมายถึงฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คำขวัญ สามัคคี รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเหลืองหมายถึงสีแห่งพระพุทธศาสนา คุณธรรม จำนวนนักเรียนโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้น ม หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน นักเรียนชั้น ม สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน นักเรียนชั้น ม สาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน นักเรียนชั้น ม สี่ เจ็ดสิบสอง คน นักเรียนชั้น ม ห้า เจ็ดสิบแปด คน นักเรียนชั้น ม หก หกสิบสี่ คน ปัจจุบันมีห้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้อง ม หนึ่ง ถึง ม สาม จะมีห้องเรียนอย่างละห้าห้อง ส่วน ม สี่ ถึง ม หก จะมีห้องเรียนอย่างละสามห้อง นางศิริลักษณ์ พนมเวช ครูพี่เลี้ยง นางสาวกุลิสา แข็งฉลาด นักศึกษาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา พระสุรพล อภรโณ ด็อกเตอร์ พระมหานพพร อภิพันโท ด็อกเตอร์ อาจารย์นิเทศ